อาการได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ส้มตำเนาะพี่น้อง อ่ะ ซิม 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 บ่าวบอย
ถ่ายกินแล้วเจ๊เอ้ย
กิน อ่ะ กิน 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 จะอิ่มข่อยก็ดีใจเลยนะ
เจอกันครั้งแรกก็ไม่มีการเกรงใจนะ
ไม่ต้องเกรงใจค่ะ เอาไปเลย กินไปเลยค่ะ
ตัวตนออกมาเลย
ไม่ต้องเกรงใจ <laughs> เกรงใจแล้วบ่อิ่ม
ตอนนี้หิวมาก
ตอนนี้หิวมากก็กินไปเลย
อันนั้นเขาเอิ้นว่าใส่โคตร ใส่โคตรเป็ด
ใส่โคตรเป็ดบ่อ้าย
แม่น
โอ้โห กินบ่ พอมีแซ่บบ่ ยำ โอ้โห กรอบๆ
ไปร้านข้างในนี่
เอา ก็ใช่ เอฟซี ได้ยินเสียงกับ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 เด้ ไม่ใช่กินเอฟซีเบิ่งนะพี่น้อง
อื้อ
หือ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องหรือต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกื่ม ใจสะหว่างคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวกื่มมาฮับบ่าวบอยพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่บ้านนาโมงเนาะ มาตั้งแต่เช้า เพิ่นว่าเมารถ เพิ่นว่าสาวกื่มก็เลยขี่รถมาฮับอยู่ บขส. 3 เนาะ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีบ่าวบอย
สบายดีเจ๊
คือวันนี้ข่าวว่าเมารถ
สบายดี
มาจากคนบัดนี้หาเขาเนี่ย ไทยอัน มากับทีมงานบ่ อ่ะ นั่งก่อน นั่งก่อนนะ ข่าวกำลังมา เพิ่นมาเลยค่ะ <laughs> นั่งก่อนเด้อ คนมาเลิศ <laughs> เอ๊ะ จะมาแบบเงียบๆ แต่มีเซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์ได้รุ่น กะเว้ากับธรรมดาก็ให้ข้อมูล เดี๋ยวพี่ก็บอก เออ ถ่ายกันนะ อ่ะ สาวไลฟ์ฝากถ่ายเนี่ย คอยสิคุยกับบอย อ่ะ พี่เจ้า
เออ เดี๋ยวเราต้องเตรียมก่อนว่า
ฮะ บ่มี บ่ถือมา บ่เป็นหยัง ถือมาก็ได้ พี่ สวัสดีค่ะ สบายดีเดี๋ยวเด้อ
โดย โดย
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ครับ สบายดีบ่าวบอย ป้ามือคือทางหลังเนาะ พอดีว่าสาวกื่มกำลังสิพาไปกินข้าวอ่ะ หาพี่เอื้อยจับกล้องให้เนี่ยอ่ะ ใช่เนี่ย เพิ่นเป็นคนดังทางหลัง อะไรจับเนี่ย สิพาบ่าวบอยไปกินข้าวเนาะพี่น้อง มาฮับเพิ่น
โดย
โดย
ขอบใจเด้อเจ๊คนงาม
โอ้ย ย่องกัน ให้ได้คลิปหน่อยว่าถ่ายนำบ่าวบอยเนาะ คนดัง อยากดังคือเพิ่น แล้วคือฮอดแสนผู้ติดตาม
เจ้าแห่งกระดังกว่าข่อยเจ๊
โอ้ย ดังก็มีคนติดตามส่ำเจ้าดอก
ข่อยบ่ได้ดังได้ข่อยนะ
ฮ้านลาบเนี่ยก็สไลด์คืนเข้าไปนะ
มิตรภาพลาบก้อย เขาสิไปฮ้านนั่นบ่
ฮ้านนั่นแหละ
โอ้ ฮ้านดังเนาะ
แม่น
โตกับแซ่บ ติดบาท
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ สิพาบ่าวบอยไปกินนั่นแหละ
ไปสดฮ้อนๆ เนาะ
แม่น มันมีต้มแซ่บได้บ่าวบอย แซ่บ
มื้อวานนี่เราไปเดิกกว่านี้บ่ หรือจังใด จักโมงเราไปวาน
มื้อใด
มื้อวานนี่ มื้อคืนนี่
ส่ำนี่แหละ
ส่ำนี่บ่
6-7 โมงส่ำกัน
โอ้ยเจ๊เอ้ย ห้องบ่เห็นหน้าบ่าวบอยซ้ำส่องกันนะ
แม่นบ่ เป็นหยัง
แม่น มันมืด
มืดบ่ อ่ะ ใส่ไปถ่ายอยู่ฮ้านลาบก็ได้เท่าไหร่
โดย
พาเพิ่นไป
หาอะไรเนาะ
โทษ มาหาย่องกันเลยไป โอ้ย
จะเป็นเอื้อยของอีกได้ค่ะ 2 ปี
เจ้าจักปีเจ้าน่ะ 35 เออ ส่ำน้องชายของกูเป็นตำรวจบ่
อีก 800 เมตร เลี้ยวซ้ายไปยังถนนมิตรภาพหน้าบ้าน
เอา คือสิให้เลี้ยวซ้ายไป
อย่าไปเสือมันเด้อสิรินะ
เอา บัดนี้จะมาเป็นจังซี่ ถนนรถติดค่ะ เอาติดไฟแดง
ล่าสุดพี่น้องป่องปลายเจผ้าลง
แม่น
หย่อนสิริ ไปฟังเสือมันหลาย
แหมบ่ไปกับบ่าวเขามีสิริพาลง
สิริพาลง
ถึกอยู่ไงเพิ่นบ่อยเฮาเลี้ยวซ้ายที่จริงมันก็ถึกแล้วตรงไปนี่เลยจื้ออยู่เลยถนนว่ะอันนี้นะนี่ คอยจื้อแล้วบ่บอย ตลาดต้นตาลนี่ก็มีแต่อาหารเขาสิกิน
มือใหม่ซะก่อนค่อยสิหาคนพาไป
โอเค
เอา <laughs> กันสิมีได้
เออมื้ออื่นเฮาพามาก็ได้บ่เป็นหยังบัดเยี่ยมน้องพิมพ์แล้วเฮาก็มาก็ว่างอยู่
เจ้าเคยมาบ่อยบ่เจ๊
กับบ่อยกับบ่ค่อยชินกับถนนดอกแต่ชินแต่คาพาน้องพิมพ์มาเนี่ยแหละก็บืนตายเองแบบ
อ๋อ แต่ว่าเคยมา
อืม
เคยมา
ประจำแม่นบ่
บ่โดนๆมาเทื่อหนึ่งปีละเทื่อจังซี่นะ
อืม
แต่ก็บ่ได้ฮู้ได้เพราะว่าคันมาก็มาแต่เคยมาแต่สมมุติว่าโรงพยาบาลขอนแก่นรามก็มาแต่ขอนแก่นรามบ่ได้ไปไสสินะ
อืมอืมอืม
ไปหมู่พามาคนไทยพามา รอบนี้หันลุยตายสู่ตายน้องพะมีกับบ่จักทางคือกันกับพากันงม
มันไกลอะไรเนาะ จากที่เขานั่งรถตู้มาเนาะอ๋อ
ใกล้อลี6 ชั่วโมง
โธ่
6 ชั่วโมงซะบ่
โหดอะไรเนาะ
ประมาณนั้น
เว้าไป
บ่ฮอด 4 ชั่วโมงกว่า
ขึ้นรถ2 โมงครึ่ง
ฉันอิ่มเลยว่ะ
ฮอดพี่6 โมง 40 กว่านาที
6 ชั่วโมงบ่
ประมาณ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงกว่าเนาะ
สี่สี่
สี่บ่
สี่
ฉันอิ่ม
สอง สามสามสี่ห้าหก
หึ
เอาประมาณ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
เพราะเจ้านับจากอันมุกดาหารบ่
ผักคนละอัน
แม่นจากมุกดาหาร
ผักคนละบ่อนบ่นี่
อืม
บอนเดียวกันอยู่สั่นเทิงใกล้ๆกับข่อยหั่นแหละ
เอ๊ะ อืม
อยู่นำกันเนาะมันจังม่วนเนาะภาษี แยกกันเนาะ
กินข้าวแล้วก็สิได้ไปพักผ่อนก่อนยังเมารถยังบ่ส่างอีก
จะสกินน้ำฉันไหม เพียแล้ว
เมารถตั้งแต่
มาจะคืนนี่
มันแออัดโคตรโหลดกะโอ้จะเป็นมันอัดค่ะ
ยังบ่รู้เทื่อว่าสิมาจักคืน
ยังบ่ฮู้บางทีกับกลับมื้ออื่นก็ไปสิฮู้เนาะ
เบิ่งสถานการณ์ก่อน
เอาคือว่าจั่งซั้น
สิไว้ว่าแค่บาด
ว่ามันไปจังซั่นนะ
บางทีก็เบิ่งอาการนั้นสะพิมพ์แล้วก็กลับ
อืม
โอ้เพราะว่าทางบ้านก็มีเวียกแม่นบ่
เอา
สารพัด
สารพัดทุกอย่าง
แล้วหน้าแล้วไอ้บอย
แล้วแล้ว
โอ้ดีใจนำเนาะ
แต่นางนี่ยังบ่ทันแล้ว
เจ้าก็สักเอื้อยอยู่นำกันบ่
ยังบ่ได้แล้ว
แม่น
อยู่บ่เดียวกัน
อ๋อ
อยู่นำกัน
ก็เห็นเจ้าอันโลกก้าอันตีก้าอยู่ต่ำๆ
อิน อินฟูเซอร์ยังวะ
อิหยังอิหยังอิหยังตีกาอยู่ไสบัดนี้
เอา
อินฟลูเอนเซอร์
พอเห็นเจ้าโลกก้าแล้วก็เขาเจ้าว่าไปแซ่อยู่ในซ่องที่จังก็
อะไรอินฟลูเอนเซอร์
อ๋อ
Influencer Influencer ค่ะ
ตอนนี้ก็สิเขาสิเอามาเป็นดาราหรอบ่จักเขาว่า
เจ้านะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วจะหูบ่
หากะฮู้จะเว้านี่แหละ
อ่า
เอา
เป็นบ่อินฟูเกาหลีนะเจ้ากับอินฟูลาว
อืม
อินฟูราวค่ะ ดีใจนำหลายๆเป็นอินฟู
อืม
ได้เป็นคนดัง
จะน้อยจะ
ในโลกโซเชียล
เดี๋ยวเจ้าก็ได้ไปเดินแบบอยู่เมืองคานหมดแล้วนี่
อ้าวโหยแม่นซะบ่
อืม <laughs>
พี่น้อง อีกไกลมาถึงร้าน
ขอโทษ
อีกมันอาจสิไกลเนาะ
ไกลอยู่ประมาณ 4-5 นาที
4-5 นาทีโอเคจบคลิปพอดี
Yes ตรงนั้นก็จะมีไฟฟ้าอยู่แล้ว
โอเค
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้รถเยอะมากเลยทุกคน
KFC Burger King
รถติด
บ่บอยเคยไปทำงานอยู่เมืองไทยอยู่บ่
อยู่กรุงเทพ10 ปี
อ๋อแถวใดไอ้
อยู่ทุกแถว
ไอ้ไปบ่ฟิตเลย น้อง
อยู่ทุกแถวเจ๊เอ้ย อยู่ทุกแถว
ไปเรื่อยๆบ่
<laughs> ไปเรื่อย
FC โทรมาแต่เยอรมันคิดว่าโอ้ยว่ะ อัน บาบอยนั่นไปติดตามเราอยู่ได้เราเขามักแต่เราว่าตรงๆเราว่ากิน
แต่ว่า อันขอนแก่นนี่ยังบ่เคยมาจากเถื่อได้นี่
ครั้งแรกในชีวิตบ่
ถูกต้อง
ได้เขาก็สิไปนำกดเขานี่เลยเนาะไปบ่ได้ หมูเว้ย แนมทั้งหน้าให้แน่เจ้าเอ้ย
ผมบ่เห็นเขานั่งอยู่มุมนี้
นั่นแหละบาบอยเขาว่าจะมานั่งหนาเจ้าบ่มา
โอ้นี่ได้ตลาดต้นตาล
แม่นเขาสิขายอาหารได้เนี่ย ขายเสื้อผ้าราคาบ่แพงเพิ่นว่า
อืม
สู่ร้านอาหาร ร้านยังก็เดียวจะไปนี่
ร้านมิตรภาพลาบก้อย
มิตรภาพลาบก้อย
24 กิโลถึง
เห็นเพิ่นบอกว่าถ้าไผมาบ่ได้มาร้านนี้ถือว่าพลาดนะมันเป็น
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนมิตรภาพหน้าบ้านแล้วเลี้ยวขวา
ที่
ร้านดัง
เข้า
ไปใน
ในจังหวัด
สู่ถนนมิตรภาพ
ขอนแก่น
ขอนแก่นว่าซั่น
หน้าบ้าน
อ๋อ
มันก็แสนเลี้ยวซ้ายบ่สิริ โอ้ยเมื่อยเลยเอาใหม่
เอา
อืม
จริงๆมันก็ตรงไปหั่นแหละ
อืม
เอา เทียงกับสิริและล่าสุดพี่น้อง
ไปลานมิตรภาพลาบก้อย แม่นบ่ลาย
แม่น
กำลังนำทางไปยังมิตรภาพลาบก้อย
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เข้าระบบบ่ได้ มึงอย่าไอ้จ๊ะ
หนึ่งจะต้องไปขับเครื่องอาจารย์ก่อน
บอยตำบิตะบอนี่ไผพาเจะเฮ็ดอันนี้
มาเฮ็ดเอง
YouTube ได้
แม่น
โอเคพ่อแม่พี่น้องมาฮอดว่าสิพาอันบ่าวบอยมากินห่านลาบเมื่อคืนนี่เพิ่นผัด ว่าเพิ่นคนหลายอายคนเพิ่นก็เลยพามาห่านลาบเป็ดบัดเนาะ
อย่าว่าออกผ้าข่อยมากินน้ำกันวันนี้นี่
มากินนำกันโอเคโอเคมากินนำกันพี่น้องเอ้ย โหถ้าว่าหมองผักคือบ่ได้พูนซอกึมมาทั้งหน้าผู้หมองผัก ลาบเป็ดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้ให้ค่ารีวิวไปกินอยู่ไหนพี่น้อง โอเคพี่น้องมาจดให้เนี่ยขอเขียนภาษาไทยบ่เป็น
ฟังคุณบอก
แม่น โผดมาเตรียมทอดว่ะ
น้อง
มีอะไรยังแน่อาหาร
น้อง
นะคะก็จะเป็นเป็ดค่ะ
ลาบเป็ดบ่
แนะนำจ้าน้องโฟรี่
แมนลาบเป็ดต้มเป็ดอย่างเงี้ยค่ะไส้เป็ดทอดที่ขายดีเป็ดย่าง
เอา
ถ้าเมนูเป็ดเยอะแล้วก็เอาเป็นเมนูน้ำก็เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนก็ได้หรือว่าต้มปลานิล
เอาต้มยัง
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
เอาต้มใส่กระดูกอ่อน แล้วก็เอาลาบเป็ด
ลาบเป็ดหนึ่ง
แม่นแล้วก็เอา เยี่ยบางกี้พะน้อง
ไส้เป็ดทอดไหมเป็ดทอดหมูแดดไส้กรอก
เอาอย่างเกาะ
ตูดเป็ดใช่ไหม
ตูดเป็ดไส้เป็ดทอดหมูแดดเดียวไส้กรอก
เอา อันนี้อะไร
เป็ดย่างสองย่างเป็ดย่าง
เอาตูดเป็ด
ตูดเป็ดหนึ่ง
อ๋อมันจะบอกมันโหดบอ
แล้วก็เอาไอ้อีบันนี้บ่
ไม่มันค่ะเป็นทอดกรอบ
แล้วก็ใส่มันบอไม่ใส่
เลยเอาใส่พันในแมน
เอาใส่เป็ดย่างบอกใส่เป็ดทอดบอก
ใส่เป็ด ใส่เป็ด
ไส้เป็ดทอดนะจ๊ะ
แต่ใส่พุงกี่ไห่เบิด
แต่เอาอยู่ว่าตำพามี ตำอะไรนี่เด้อ ปาดกินสินะกระโพดบ่นี่มีบ่
มีค่ะตำข้าวโพด
มีตำยังแน่
ตำลาวตำข้าวโพดตำโคราชตำซั่วตำถั่วตำแตง
กินยังเจ๊ยัง
เอาตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดใส่ไข่เค็มไหมจ๊ะ
ค่ะใส่
ใส่
ตำไทย
ไข่เค็ม
ตำไทยไทยธรรมดาหรือไทยไข่คะ
ไทยธรรมดาค่ะเอาแค่นั้นแหละ
ไทยธรรมดา
เจ
ข้าวเหนียวกี่กล่องดี
เจมีห่านโทรศัพท์อยู่ไม่รู้
มี
มันป่วยแล้วนี่
ข้าวเหนียวห้าเนาะ
จัดไป
เร็วเร็วเร็วมากเลยตามไป
ครั้งแรกเลยมากินเนาะ
ครั้งแรกใช่ไหม first time
แมน
ระดับ first class เลยครั้งแรก
ขอบใจเอสลาเด้อมื้อนี้อาหารมื้อนี้เพิ่นเป็นคนเจ้ามือเนาะ
อ้าวแมนบอก
เอาแค่นี้ก่อนเนาะเครื่องดื่มอะไรอย่างวะ
แมน น้ำเปล่ามีอันนี้อีบ่สิกินยัง
ขอบใจด้วยขอบใจ
สิกินยังบ่บอย
อะไรอืม
น้ำเปล่าหรืออะไรเป๊ปซี่มีเครื่องดื่มยังวะ บอกพี่มาใกล้ๆหน่อยกว่า แต่คือบ่ได้มานำกันนี่กู ฮะ
เอาไหมเครื่องดื่มแบบ
เครื่องดื่มอะไรบ้างคะ
ถ้าเบียร์ก็จะมีช้างสิงห์ลีโอไฮเนเก้น
อะไรกินบ่พี่ บ่เอายัง
ตะวันสามไปกินเบียร์
หรือจะเหล้า ก็มี
มีอันน่ะบ่มีแบบเป๊ปซี่แบบบาอันนั้นก็ มันเป็นแบบบ่มีอันน้ำตาลอ่ะนะมีบ่
ไม่มีเลยค่ะมีแต่ original
อ๋อเอาน้ำเปล่าอะไร
น้ำเปล่า
น้ำตาลอะไร
ไปได้ตื่นเต้นบ่มาครั้งแรก
ตำข้าวเหนียวห้าค่ะ
เต็มจ้า
แต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยกว่าเจ้าผู้ประทานก่อนว่าเขาตื่นเต้นบอก
จะตื่นเต้นอยู่บ่
หืม
<laughs> เป็นไง
ข่อยเมื่อย
เพลียมากเพลียมากค่ะตอนนี้
ข่อยเมื่อยข่อยเลยของผมมีความรู้สึกตื่นเต้น
มีแต่เมื่อยโอ้มีตื่นเต้นเลย
จะเป็นไงสองคนจะเจอข่อยเป็นไงรู้สึกว่าข่อยเป็นตัวร้ายบ่ในสายตาเจ้า
เจ้านะ ข่อยนะควรถามเจ้าด้วยดีนะ คำนี้นะ
<laughs> บ่ข่อยกับเจ้าเป็นคนสไตล์เดียวกันบ่มาดูนะ ขอชินะไกบอยมาดูจอกน้ำข่อยจะมาตั้งบ่พอมีจักเป็นบ่เอาขากล่องลงมานำเนาะ โอ๊ยเอาขวดน้ำมาสไลด์แต่เอามาให้ข่อยขวดลิตรมาเลยจ้าเดี๋ยวจะนางใกล้บ่อย
ร้านอาหารนะจ้าแต่บ่แม่นร้านลาบเด้อจ้า
เดี๋ยวนับนับนับ
มาเปลี่ยนห้างเนาะเปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนร้าน ร้านลาบอยู่แต่คนละร้าน
ดีใจที่ว่าได้มาหาบ่อยๆเนาะได้ถ่ายคลิปกับเพิ่น
โดยขอบใจเด้อเจ้
เอ้ยเนาะแม่นขอบใจเอสลาเนาะงานนี้ก็ทำบ่มีเพิ่นก็เฮาก็บ่ได้กินเนาะ
คนหลายๆเด้อจ้า
เอา
หมองตั้งกล้องหมองตั้งกล้อง อ้าวหูยเลิศสมันแต่นางไก่บ่อยๆนางไก่เสาเอื่อยน้ำแต่ว่า
ระวังคอยสวบจะเด้อเจ๊
ถ้ามีระบบมานั่งไก่ขอได้คนบ่ลึงกัน
นี่แหละระวังคอยสวบจะเด้อ
ฮะ บ่ได้แคร์
คอยให้การคอยไม่ได้ปล่อยก็ยังนี่นะ ให้สวบมากก็สวบกลับเลยเด้อกันนะ
ข่อยก็บ่คือบ่ต่างจากเจ้าดอกเหมือนกัน
ฝนตกไหมล่ะ ไม่รู้ฝน
ไม่ตกพี่
ฝนเบาลง
มาเด้อมาเด้อกินข้าวกินข้าว ใช่ปะ
ข้างล่างอย่างเดียวครับอยากกินข้าว ขอบคุณนะครับสำหรับอาหารวันนี้นะครับขอบคุณคุณแม่นะคะ
ค่ะขอบใจเอสลาเนาะที่ให้เฮา มื้อนี้เนาะแล้วก็ได้
ครับ
กินอาหารแซ่บๆที่
จ้าสบายดีพี่รอโทรมาจากบ่แม่น <laughs> อยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้กำลังใจมื้อนี้กำลังมากินข้าวอยู่ร้านลาบเป็ดไอ้
อ๋อโอ้ยกินหลายๆพากันกินหลายๆเด้อ
จ้า จ้า
ดูแลสุขภาพ
ขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดบ่ได้ไปนวดบ่มื้อนี้
อืม อ่ามื้อนี้ฝนตกมื้อนี้พักผ่อนสิได้เดินทางไกลไปมื้อใหม่
โอ
พักผ่อนเอาแร้ง
พี่ติดตามช่องอัน
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
ติดตามช่องบ่าวบอยไหมพี่ได้ติดตามไหม
อ่าได้เคยเข้าไปเบิ่งแต่เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งแล้วล่ะคือกัน
เพิ่นมาให้กำลังใจน้องพิมพ์เพิ่น
ที่อืมดีคักดีคัก
แต่แม่ เพิ่นน่ะ
เออดีหลายดีหลายคักดีคักอืม
แม่น คือยังจะส่งข่าวยังก็เบิ่งกี้นี่มีออกข่าวซ่องได้อีกแล้วเมื่อกี้นี่
อ๋ออยู่สวีเดนออกมาออกข่าวแล้วน้อง ที่
น้องพิมพ์ฮะ
ติดตามกันไป มาออกข่าวน้องพิมพ์กะมาลงชื่นชมใจ กะ ชื่นชมช่อง YouTube แล้วก็คนไทยต่างประเทศหลายๆ
โอ้
อัน
ออกข่าวอยู่สวีเดนผูก
เออ สวีเดนสวีเดน
เขาบอกภาษาไทยหรือ
น้องเขาอยู่สวีเดนเขาก็
เขาบอกภาษาอย่างพี่เขาจะว่าภาษาอังกฤษหรือภาษา
บ่ คนบ่คนลาวหั่นล่ะเพิ่นมาได้ผัวอยู่สวีเดนเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ดัง
อ๋ออากินบ่อย
เออ
เอาคนที่จะส่งไป
ก็ ลงแค่7
อืม
ชั่วโมงเนอะ7 ชั่วโมงนึงได้ล่ะคนเบิ่ง4-5 หมื่น50,000จะเข้า60,000แล้ว
โอ้เพิ่นเป็นคนลาวได้ผัวอยู่สวีเพิ่นเป็นอันคนลาวได้ผัวอยู่สวีเดนเนาะ
ได้ส่งมา
เพิ่นมีช่อง
ไปได้
YouTube
โอ
ที่อ้อกไป มันก็ดังไปทุกประเทศนั่นแหละเออก็
อื
ไปแคปมาจากไซ
ม
ดีก็ดีแล้วล่ะ
อ่ากินกินกิน
กินกินพี่บอยมาเลยกินข้าวเด้อพี่รออ่ะมาไปยับเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
กินอะไรได้บริล่อนะ
กินกินอ่ะล่างได้รุ่นนี้
มันได้ล่างไม่ใส่บวก
อันนี้ก็
<laughs> ยับมา
ก็เบิ่งไปแต่ว่า เออเพิ่นก็บอกกันล่ะทุกประเทศนั่นแหละเพราะว่าสิเป็นนอร์เวย์นอร์เวย์ก็อ้ายก็แอบดีใจอยู่แอบปลื้มใจอยู่ในใจอยู่ว่าเพิ่นได้กล่าวถึงอยู่จังซี่นะ
กินรถกินรถแม่นแม่นก้าวเลยเนาะก็มีแต่คนเดียวเหรออยู่นอร์เวย์อะเนาะ
บ่ได้เกรงใจเด้อ บ่ได้เกรงใจหรอก
แม่นบ่เกรงใจไม่ได้กินข้าวกิน
อืม ก็มีอ้ายผู้เดียวเลยล่ะที่ มีอ้ายผู้เดียวล่ะที่ว่าอันนั้นเขามาแต่ว่าก็
เอามาเอามา ซิมพี่น้องแม่น
มื้อข้างหน้าถ้ามีหมู่เพิ่นอยาก
หนึ่งจานนะคะ
มาซอยอ้ายก็บ่ได้ว่าบ่ได้นั่นแล้วแต่จิตศรัทธาเพิ่น
แม่นขอบคุณหลายๆพี่
ก็แล้วแต่จิตศรัทธาเพิ่นเฮาก็ดีใจนั่นแหละให้กำลังใจแต่ว่าภาวนาอย่างเดียวก็คือ ขอให้น้องพิมพ์ปลอดภัยนี่ก็สิเป็นสิ่งที่ มีความสุขที่สุดนั่นน่ะ
แม่นแม่นพี่
ที่เด้ ไหนไหนเฮาก็มาแต่เริ่มต้นแล้วเนาะเฮาก็ได้
แม่น
ลุยกันมาตั้งนัดตั้งมาที่แรกตั้งแต่เอา มาปรึกษากันตั้งแต่ มื้อเสี่ยวน้องพิมพ์เดินทางมาตรวจอยู่มุกดาหารนั่นน่ะ
แม่นแม่น
มันได้ลุยแล้วก็ต้องสู้สู้กันไปช่วยกันไปให้กำลังใจกันไปผลักดันสู้กันไป
แม่น
ว่าสิเอาจั่งใดเพราะว่าบ่ต้องการ
แม่น
บ่ต้องการให้ บ่ต้องการให้คนป่วยนี่มาทรมานอยู่อีกโดนเป็นจั่งใดก็อิหยังสิเกิดขึ้นก็ต้องเกิด
จ้า จ้า
ขอให้ได้รักษา
แม่นแม่นเลย
เฮาก็ได้ ถึงอ้ายสิเป็นคนไทยอ้ายก็ <coughs> ถึงอ้ายสิเป็นคนไทยอ้ายก็ ยัง แบบว่า มีความคิดอยากให้น้องคนนี้ ได้มารักษาอยู่นำหมอไทยที่เพิ่นเก่งๆคุณหมอเพิ่น
แม่น
มีความเมตตามาช่วยอ้ายก็ดีใจ
แม่นแม่นอ่ะขอบคุณคุณหมอเนาะ
ถึงอ้ายสิอยู่ไกลก็ตามอ้ายสิอยู่นอร์เวย์ก็ตามอยู่สวีเดนก็ตามแต่อ้ายก็ยังคิดจุดนี้
โดยอ่ะ เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้กินข้าวเดี๋ยวหนูสิแซนหาใหม่เด้อ
บ่เอาโอเคพากันกินข้าว
จ้า โอเค
แล้วก็ บอกน้องไล่นำน้องไล่ก็กินข้าวหลายๆ
<laughs> น้องไล่บ่ได้มานำ
ห่วง กินข้าวหลายๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเป็นห่วง
โดย ขอบคุณอ้าย
ทุกคน เรื่องคนเจ็บคนป่วยเรื่องคนยั่งอยู่มันต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายคืออ้ายเว้ามาตลอดนั่นแหละ
ไปสั่งอีกไหม แม่นสั่งอีกไหม สั่งอีก โดยอ้าย
เอา โอเคนั่นนะบ่รบกวนพากันกินข้าวซะมาว่างจั่งทักหากันโอเคเนาะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีน้องล่ะหวัดดี
ขอบคุณอ้ายเพิ่นเนาะที่เพิ่นโทรมาจากประเทศนอร์เวย์พี่น้องเอ้ยให้กำลังใจตลอดตั้งแต่มื้อเฮามา จนถึงปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อ เหตุการณ์งานก็ขอให้มีลูกค้าหลายๆเป็นห้านนวดเนาะเพิ่นเป็นอัน หมอนวดเนาะเชี่ยวชาญบ่ว่าจะเป็นแบบเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเพิ่นว่าแก้ อาการได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ส้มตำเนาะพี่น้อง อ่ะ ชิม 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 บ่าวบอย
รอจะถ่ายกินแล้วเจ๊เอ้ย
กิน อ่ะ กิน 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 จะอิ่มข่อยก็ดีใจเลย
เจอกันครั้งแรกก็ไม่มีการเกรงใจนะ
ไม่ต้องเกรงใจค่ะ เอาไปเลย กินไปเลยค่ะ
เอาตัวตนออกมาเลย
ไม่ต้องเกรงใจ <laughs> เกรงใจแล้วบ่อิ่ม
ตอนนี้หิวมาก
ตอนนี้หิวมากก็กินไปเลย
อันนั้นเขาเอิ้นว่าใส่โคตร ใส่โคตรเป็ด
ใส่โคตรเป็ดบ่อ้าย
อุ้ย แม่น
โอ้โห กินบ่ พอมีแซ่บบ่ ยำ โอ้โห กรอบๆ
ไปร้านข้างในนี่อยู่
เอา แต่ FC ได้ยินเสียงกับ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 เด้ ไม่ใช่กิน FC เบิ่งนะพี่น้อง
อุ้ย แต่แซ่บ
อื้อหือ อร่อยมากทุกคน อ่ะ ชิมของพี่เอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเด้อพี่น้อง FC มาเด้อ มาเด้อ แม่นๆ ใส่เป็ด แซ่บสมคำสาคำลือ อื้อหือ มาแล้ว มาแล้ว
ต้มอันนี้แซ่บดีเลย
ผมแพ้ฮะ อื้อหือ อร่อยมากทุกคน ก็ต้องเกรงใจกินโลด
ไม่ได้เกรงใจได้หิวไป
<laughs>
หิวไปนี่ไม่ได้เกรงใจเลยจ้ะ
โอเคเนาะพี่น้อง
ระดับมาดามแล้ว
อื้อหือ อร่อยมากบอกเขามี ทอดตูดเป็ด
อร่อยที่สุดเลย
ข้าวเหนียว โซดาแซ่บบ่
แซ่บ
บ่ปากบ่ปิง
ผิวแห้ง
โอเค พ่อแม่พี่น้อง สาวกึมก็สิกินข้าวก่อนเนาะ เกรงใจบ่าวบอยเพิ่น ย่านเพิ่นบ่กล้ากินคำใหญ่ คลิปนี้ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวกึมแน่ กับบ่าวพามีแน่ สาวหลายพร้อมเนาะ จนกว่าน้องพิมพ์จะหาย จะกลับบ้านเนาะ กะถ้าบ่มีกำลังแรงใจจาก FC ทั่วโลกกะ เฮากะคือสิบ่ฮอดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายนอกจากคำขอว่าขอบคุณเนาะ
อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องบ่าวบอยด้วยพี่น้อง
โดยไปกับช่องไผก่อน
ติดตามสาวเอื้อยเด้อจ้า
สาวเอื้อยเพิ่นว่า อันนี้ผู้ก่อตั้งเนาะ ไปถ่ายน้องพิมพ์แรกๆ พี่น้องเอ้ย เอื้อยสลากเห็นอยู่ในคลิปเพิ่นหั่นแหละ แล้วก็ฝากขอบบุญขอบคุณไปทาง อยู่ทางอเมริกาเนาะ ผู้ส่งน้องพิมพ์มารักษาครั้งแรกอะ แล้วก็ FC ทุกหม่องทุกบ่อนทุกๆคนเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทั่วโลกเนาะ ที่เบิ่งคลิปแล้วก็ให้กำลังใจ ส่งกำลังใจ กำลังแรงใจเข้ามา ขอบใจทุกช่องที่ให้นำเสนอข่าว บ่ว่าจะเป็นทางทีวีหรือว่าทางยูทูบเนาะ ทางโซเชียลต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็เมื่อกี้นี่ก็มีช่องหยังก็สไลด์มาถ่ายเมื่อกี้นี่ ช่อง 8 พุ่นนะพี่น้องเอ้ย กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย สาวกึมกะสิขอโตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สาวกึมกะสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สบายดี